ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเฉือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์คว้าสามแต้มในค่ำคืนนี้แล้วยืดระยะห่างกับทางหงแดงลิเวอร์พูลเป็นสี่แต้มในการจะไปยึดพื้นที่ของฟุตบอลยุโรปโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของนักเตะ ดอทคอม นะครับวันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พี่จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ลงเตะในเวลาสามทุ่มตามเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ครับช่วงของต้นคลิปผมบอกว่าเกมนี้แมนยูนะครับจะเฉือนวูฟนะครับเดาสกอร์ก่อนเลยนะครับคาดว่าจะจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเหตุผลเป็นอย่างไรหลักๆคือมีสองเหตุผลครับคือเรื่องของแรงจูงใจและเรื่องของสถิติครับอย่างแรกครับไปดูเรื่องของแรงจูงใจกันก่อนครับก็คือไปดูสถานการณ์ก่อนจะลงเตะในค่ำคืนนี้ครับฝั่งของแมนยูครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเตะไปสามสิบสี่นัดนะครับมีแต้มนำห่างอันดับห้าคือลิเวอร์พูลที่ลงเตะไปสามสิบห้านัดอยู่แต้มเดียวคือเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดและก็มีแต้มมากกว่าหนึ่งนัดซึ่งในเกมนี้จะทำให้แมนยูลงเตะเท่าลิเวอร์พูลนะครับถ้าเก็บชัยได้ก็จะมีแต้มห่างเป็นสี่แต้มมีโอกาสจะได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบหายใจได้ทั่วท้องมากขึ้นครับฉะนั้นแรงจูงใจหรือว่า passion ของแมนยูก็คือการจะลุ้นไปฟุตบอลพื้นที่ยุโรปตรงนี้แหละครับจึงจะเป็นจุดที่มาในการจะคว้าสามแต้มในคืนนี้ให้ได้เพราะถ้าเกิดนะครับออกเสมอนำสองแต้มก็อาจจะเรียกว่ามีความลำบากในช่วงสามเกมที่เหลือและถ้าเกิดไปหลุดแพ้เลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลก็น่าจะมีแรงขึ้นในการจะแซงปาดตอนท้ายได้อันนี้คือสถานการณ์ก่อนที่จะลงเตะค่ำคืนนี้และก็แรงจูงใจของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัดกลับมาที่ฝั่งของทีมเยือนครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ต้องบอกว่าอาจจะพูดได้ว่าหมดแรงจูงใจแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยคะแนนของวูฟอยู่ที่สี่สิบคะแนนครับนำห่างอันดับที่ตกชั้นนะฮะก็คือสามสิบแต้มตอนนี้เกมเหลือสามนัดนะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยนะครับตามได้แค่เก้าคะแนนเต็มในเชิงทฤษฎีและปฏิบัติครับวูฟรอดตกชั้นอย่างสมบูรณ์ครับทำให้เกมนี้อาจจะมีการ rotation นักเตะนะครับในการส่งดาวรุ่งเพื่อจะมาหาประสบการณ์ด้วยเหมือนกันแล้วก็ทำให้แรงฮึดในการที่จะแหมตกชั้นก็ไม่ตกแล้วนะฮะจะไปฟุตบอลยุโรปก็อาจจะไม่มีหวังแล้วเหมือนกันครับทำให้แมนยูมีภาษีดีกว่าตรงนี้ครับส่วนอีกเรื่องที่คิดว่าแมนยูจะเชื่อนนะฮะเฉือนวิววูฟค่ำคืนนี้นะครับก่อนจะไปดูเรื่องของสถิติครับต้องบอกว่าในความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับฝั่งของวูฟนะครับนักเตะนักเตะที่เป็นกำลังสำคัญนะฮะที่ไม่สามารถจะลงสนามได้มีคนเดียวครับคือราอูลคิมิเนสนะครับส่วนตำแหน่งอื่นสามารถจะลงประจำการได้และอาจจะมีการ rotation นะครับเหมือนที่กล่าวไปแล้วส่วนสำหรับแมนยูนะครับก็มีนักเตะหลักบาดเจ็บก็คือทางลิซานโดรมาติเนสนะครับแล้วก็สำหรับในแนวรุกเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของความฝืดของทางการทำประตูครับทีนี้ไปดูสถิติที่ทำไมผมถึงบอกว่าแมนยูจะชนะในเกมนี้นะครับอย่างแรกเลยนะฮะคือฟอร์มการเป็นเจ้าบ้านของแมนยูก่อนนะครับสำหรับแมนยูนะฮะฟอร์มการเป็นเจ้าบ้านนะครับ ยี่สิบเจ็ด นัดในการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในการเปิดบ้านนั้นทุกรายการครับพวกเขาไม่แพ้ใครไม่ชนะก็เสมออันนี้คือมีความน่าสนใจนะครับถ้าเจาะลึกลงไปอีกครับไปดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกครับสำหรับในห้านัดหลังสุดที่แมนยูลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกครับคลีนชีทคลีนชีทไม่เสียประตูครับฉะนั้นมีความเหนียวแน่นในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกแม้ว่าฟอร์มหลังสุดนะครับในสองนัดเนี่ยจะเป็นการหลุดไปแพ้ทั้งสองเกมนะครับและก็เป็นการแพ้ที่ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองเกมเหมือนกันไม่สามารถยิงได้แต่อันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่น่าจะมีการกลับมาของเทนฮากได้ในบ้าน ยี่สิบเจ็ด นัดนะครับไม่แพ้ใครห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกคลีนชีทแมนยูฟอร์มดีครับทีนี้ไปดูฟอร์มฝั่งวูฟครับวูฟเนี่ยเป็นทีมที่บอกว่าเป็นรถไฟเหาะได้เลยสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับสลับกันเลยชนะแพ้ชนะแพ้ชนะนะครับโดยนะครับมีการไปทั้งแพ้เลสเตอร์แพ้ไบรตันแต่สามารถจะไปเก็บชัยได้นะฮะจากทางเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยจากคริสตัลพาเลซนะครับตรงนี้มีความไม่แน่นอนครับและตอนนี้สถานการณ์อย่างที่บอกว่าวูฟเนี่ยไม่ตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับทำให้แมนยูตรงนี้มีภาษีดีกว่าอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับในสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับแปดนัดหลังสุดในการเจอกันเป็นหกนัดนะครับที่แมนยูไม่เสียประตูจึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าค่ำคืนนี้แมนยูเนี่ยจะชนะแบบเฉือนก็คือ หนึ่งศูนย์ แบบคลีนชีทนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสถิตินะครับสำหรับวูฟในการเล่นเป็นเล่นเป็นทีมเยือนนะครับไม่ชนะใครมาหกนัดแล้วนะครับจึงเป็นที่มาของข้อสรุปครับหนึ่งคือแรงจูงใจแมนยูไปพื้นที่ยุโรปวูฟรอดตกชั้นแล้วนะครับก็เรียกว่าอาจจะไม่เอาอะไรแล้วก็ได้เหมือนกันแล้วก็สถิติแมนยูในบ้านต้องบอกว่าดีมากวูฟนอกบ้านไม่ดีเลยครับจึงเป็นที่มาว่าค่ำคืนนี้แมนยูจะเฉือนวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่เป็นการพรีวิวจากผมนะครับพีนักเตะติดตามได้สำหรับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ